โลกา แต่เพราะนั้นผมก็เปิดตรงนี้ศึกษามานะฮะแล้วก็คำนวณต่อไปว่าถ้าภายหลังจากที่เขาครบอายุ เปลี่ยนแปลงทุกเนี่ยโลกาลงต่อแล้วจะดีขึ้น นะก็สภาพก็จะดีขึ้นแต่จะซุ่มโทรมหน่อยจนถ้ามาปีนี้นะฮะหลังนั้น เปลี่ยนใหม่เป็นเจ็ด เข้าไปทีนึงก็อาการลดลง
คือท่านใดที่ อย่างที่ชี้แนะแนวทางนะคะ ท่านใดที่ป่วยตาย ก็เหมาว่ารู้ตัวตาย ใช่ไหมคะ มักจะธรรมะนี้ต้องเข้าขุมทรัพย์หรือลงมรณะ แต่ผู้ใดที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุตาย ถ้าตายอยู่ส่วนต่ำมักจะลงโลกาหรืออริ แต่ถ้าตายส่วนสูง นั่งเครื่องบินตกเครื่องบิน หรือตกเขา เลขตัวนั้น ไม่ต้องสงสัยเลยต้องอยู่ตำแหน่งอธิบดี นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าง เด็ก ท่านนี้เนี่ย สังเกตไหมคะ ช้อยนี้จริงๆไม่ได้ตรงกับ จากจุดที่เราค้นคว้ามาแล้วก็หาความจริงมาระยะหนึ่งเนี่ย10 กว่า 20 ปี เลขตัวนี้เป็นตัวกรรมะแต่ลงอริ นะคะอายุเป็น ธงชัยก็ตายได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตายแบบ เป็นอุปสรรค ลักษณะนี้ถ้าไม่อยู่ในตำแหน่งขุมทรัพย์หรือมรณะคือตายไม่รู้ตัวค่ะ แล้วเจ้าตัวก็ไม่รู้ไง
ตายรูป
เพราะฉะนั้นต้องตายด้วยอุบัติเหตุถูกไหมคะ
อดีต
แต่ถ้าเข้าขุมทรัพย์ถ้ามรณะคือตายแบบรู้ตัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องจดเอาไว้นะคือเป็นข้อมูลเลย นะคะ
ตายรูปตัวน่าจะต้องอยู่ที่โลกาและตายด้วยเหตุเรื่องของ อะไรอาหารข้างบนขึ้นมา
ค่ะ
แต่ก็อยู่ที่อดีต
โอเค เปลี่ยนดวงอะไรดีไหมคะดีไหมคะ
แต่ถ้าอย่างตรงนี้ก็อายุตอนนี้ก็อยู่ที่โลกา ถูกไหมครับ คือเด็กเนี่ยก็ตอนอยู่โลกา ผมเรียบร้อยแล้วครับ ขออนุญาตจบแค่นี้เองเรื่องเกี่ยวกับมานั้นก็เลย
ก็อยากจะแนะนำว่าเป็นดาวพุธไปเลยค่ะ แต่ในใจพยายาม ถือเป็นราหูเป็นบริวารด้วย ก็ได้ นะคะ แรกๆก็จะสับสนแต่ถ้าได้ปฏิบัติงานไปสัก3 ปี 5 ปี
ผมเขียนลงมาแน่ค่ะมีลง
ก็จะชอบว่าผู้ใดที่เกิดหลัง6
นะครับ
โมงเย็นไปแล้วเอาราหูตั้งเป็นบริวาร
นั่นในกระดาษ
ศึกษาก็แต่
ยกตัวอย่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คืออันนี้มาแล้วให้ไปแล้วก็ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ก็
ก็จะชอบ แล้วก็ถนัด
ไม่ได้ค่านะครับ
แต่ถ้าใหม่ๆอาจจะ ไม่ชอบไม่ถนัด
ก็แฝงข้างบนภาษาอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่เพียงว่าตั้งห้าแถวก็สี่อยู่แล้ว ก็แฝงหน้าแถวไม่
ไม่มีอยู่แล้ว
ก็ตายตัวอยู่แล้ว
ของขั้นนี้ก็ใช้หาตรงนี้ออกมาว่าไอ้ห้าตัวนี้จะเป็นกากินี
ค่ะ
นะแล้วเวลาใช้เราก็ใช้ตัวห้าเนี่ยดูตรงนี้ออกมาเป็นกากินีเอาภาษากากินีมาใช้แทน
ค่ะ
นะตรงนี้ออกไปไม่สนใจว่าตรงนี้ไปต่างกันตรงนี้จุดต่าง นะเพียงแต่ว่าอิทธิพลบางทีจะเป็นปัญหาว่าถ้าเข้าเกี่ยว6 โมง18 นาฬิกา
ค่ะ
ย่ำเข้าไป17ไอ้19 นาฬิกามันคือข้าเกี่ยวระหว่างฟ้าหลวกับมืดเพราะอิทธิพลอาจจะตรงนี้มีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ถ้าเขามีกลางคืนมันมืดจิตแล้วราหูอิทธิพลสูงอยู่แล้ว
แต่จะ ตอบข้อนี้ให้นะคะ ถ้าดูอายุไข ผู้ที่เกิด วันพุธ6 โมงเย็นไปแล้ว อายุไขก็ยังต้องดาวพระศุกร์เป็นอายุไข
เราเกิดเป็น
มันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคนเรา มันความจริงมันย่อมเป็นความจริง
พุธกลางคืนเลยฮะดาวพระศุกร์ก็เป็นอายุ
ค่ะ
เดิมของเขา
ไม่ใช้ดาวเสาร์นะคะ
นะฮะ
ถ้าเวลาวิเคราะห์เกี่ยวอายุไข
แต่ถ้าเป็นพุธกลางวัน ให้เสาเป็นเสาเดิมอายุดอนเป็นอายุของเรานะครับ
สมมติว่าตัวอย่างว่ากรรมะดวงนี้ราหู รักษาเป็นราหูกรรมะเป็นหมายเลข2ป่วยด้วยโรคพยาธิตายด้วยโรคพยาธิ
เป็นวันพุธคืน
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าพุธกลางวันกลายเป็นเจ็ด
ค่ะ แต่ถ้ากรรมะดวงนี้ที่ต่างว่าเป็นสี่ ตายด้วยเกี่ยวกับเรื่อง อวัยวะส่วนภายใน แต่ เป็นกระเพาะเอ่ย นะคะ ลำไส้เอ่ย ถุงน้ำดีเอ่ย นะคะ จะไม่เกี่ยวละพวกตับพวกนี้จะไม่เกี่ยว ใช่ไหมคะ เพราะว่า หมายเลข4กับ6เนี่ย จริงๆแล้ว4ตัวเนี้ยน้ำมันจะมากกว่า ถ้าเกี่ยวกับอวัยวะเฉพาะนะคะ ถ้า6มันจะมีกาก เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ไม่เกี่ยวสถานที่นะเราไม่พูดถึงสถานที่ถ้าสถานที่ก็คือหมายเลข6คือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะ ทะเลใหญ่ใช่ไหมคะ4ก็คือคลองบึงทะเลสาบ ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกี่ยวอวัยวะภายในเราต้องรู้ค่ะว่ามีกากกับมีน้ำมากกว่า4ก็คือน้ำมากกว่า เราก็จะ วิเคราะห์สันนิษฐานได้ นะ
จบแล้วนะ
หมดแล้วใช่ไหมคะ เอาเลยค่ะ จำไม่เป็นเลย ทุกท่าน ลองตั้งดูซิว่า ทันไหม เพื่อจะความ รวดเร็วแต่ได้ข้อมูลไปเยอะนะคะ ช้อยที่เกี่ยวกับคู่แท้ นะคะ ชายนี้คือ641ปีมะแม่นะคะ ถ้าอาจจะเขียนดวงเต็มๆไม่ทันก็กลับไป ทำภายหลังก็ได้ นะคะ641นะคะ กาลโยก5จะเอาสองดวงชายกับหญิงบวกแล้ว ว่าเศษนี้ไปตรงกับอัสสังตนุปัตตนิ การ อธิบายเหมือนคราวที่แล้วแต่ว่าไม่มีดวงจริงที่จะขึ้นมาให้ดูนะคะ วันนี้ก็จะมีดวงจริง เป็นตัว
อาจารย์
ค่ะ
การขึ้นลง
อ๋อไม่ของคุณส่วนของคุณ
ไม่ใช่อาจารย์ขึ้นลงไม่ได้
ไม่ ของคุณ คุณอันนี้จะอธิ